ที่นี่ชุมชนอันเอติซอมเขตสวนหลวง เป็นชุมชนริมคลอง เป็นการดูแลของชุมชนในเรื่องการรักคลองของกทม กลุ่มชุมชนของเราก็จัดกลุ่มดูแลคลองเก็บขยะ แล้วประชาสัมพันธ์ในเรื่องของอย่าทิ้งขยะริมคลอง
เมื่อก่อนคลองเนี่ยมันมาก่อนมัสยิดไงมัสยิดเนี่ยคลองนี่คือเป็นคลองที่เขาขุดขุดมาสมัยรห้า แล้วตอนหลังมัสยิดก็มาสร้างทีหลัง
ที่นี่ชุมชนมุสลิม ลุงก็เป็นมุสลิมคนหนึ่งที่รักในหลวง ในหลวงทรงเป็นห่วงเรื่องน้ำ ผมจะเดินรอยตามในหลวงดูแลเรื่องน้ำตลอดไป
พวกเรารักคลอง